วันนี้จิ๊บมี item ดีๆนะคะ จะมาแนะนำนั่นก็คือหวีทำความร้อนนะคะ ที่จะหวีผมของเราเนี่ยที่สามารถที่จะหยิกแล้วก็ฟูมากๆนะคะ ให้ตรงได้ดีเลยนะคะ หวีอันนี้นะคะจิ๊บและเพื่อนจิ๊บเนี่ยได้สั่งเข้ามาขายเองนะคะ สั่งเข้ามาไม่เยอะหรอกค่ะ คือสั่งเข้ามาลองขายเล่นๆเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยได้ลองใช้เพื่อนเอามาให้ลองแล้วก็รู้สึกว่าเออชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็เพื่อนบอกว่าจริงๆเนี่ยอันนี้นะคะเป็นของแบรนด์เนี้ยของแท้แน่นอนนะคะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยหวีอันนี้เนี่ยมันคือหวีที่ผลิตจากประเทศจีนนะคะ แล้วก็ถูกไปวางจำหน่ายอยู่ที่ประเทศไต้หวันนะคะ แล้วก็ในเมืองจีนเนี่ยก็ได้มีการผลิตหวีแบบเนี้ยออกมาขายหลายๆเกรดนะคะ ซึ่งก็มีตั้งแต่ราคาถูกอะไรเงี้ย แต่จริงๆหวีเนี่ยอันนี้เนี่ยประเทศจีนก็ไม่ได้แพงมาก ไม่ได้แพงถึงระดับหลายพันบาทอะไรอย่างงี้ก็ไม่ใช่นะคะ ก็คือไม่ได้แพงขนาดนั้น แต่ว่าก็ไม่ได้ถูกมากๆเหมือนกันอะไรเงี้ย แบบ สองสามร้อยอะไรเงี้ยก็ไม่มีนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจิ๊บก็ได้ลองใช้แล้วมันโอเคมากๆเลย คือผมฟูๆอะค่ะ อย่างวันไหนที่แบบรีบๆเนี่ย แล้วแบบหวีเนี่ยคือมันตรงเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาลองให้ดู แล้วก็ใช้ง่ายมากๆ สะดวกมากๆนะคะ ตรงนี้จะมีทั้งหมดสามปุ่มนะคะ แล้วก็ เราก็กดตรงนี้ค้างไว้ มันก็จะเปิดนะคะ แล้วก็สามารถปรับระดับความร้อนได้เลยนะคะ มันก็ได้ได้ถึงสองร้อยองศาเลยนะคะ แต่วันนี้จิ๊บจะใช้สองร้อยเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ตรงปุ่มมัสซาจตรงนี้เวลามันแตะหนังศีรษะนะคะ ก็ไม่ทำให้แบบเอ่อร้อนหัวนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเขาถูกของถ้าเป็นของจริงนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะถูกออกแบบมาเพื่อนวดหนังศีรษะไปในตัวนะคะ คือจะทำให้เราเนี่ยเวลาหวีเข้าไปเนี่ย ตรงนี้มันจะมีไออุ่นออกมาใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้แบบนวดศีรษะไปในตัว แล้วก็ผ่อนคลายศีรษะด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจิ๊บจะมาทำให้ดูว่ามันง่ายขนาดไหน อันนี้จิ๊บลงทุนแบบว่าม้วนผมมาเลยนะคะ จิ๊บเนี่ยเป็นคนที่ทำผมไม่ค่อยเป็นนะคะ ถ้าเกิดอะไรที่จิ๊บบอกว่าทำง่ายเนี่ย มันต้องง่ายมากๆนะคะ เนี่ยมันก็แค่หวีลงมาอย่างนี้นะคะ ถ้าผมเราที่หยิกๆอยู่เนี่ย มันก็จะตรงขึ้นนะคะ อันนี้มันยังไม่ค่อยร้อน <coughs> คือจริงๆเนี่ย ต้องทิ้งไว้แป๊บนึงก่อนนะคะ ให้มันได้ทำความร้อนก่อน จิ๊บชอบมากอันนี้เนี่ย เหมาะแก่การแบบพกพาไปไหนมาไหนมาก เพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็ไม่ได้สะดวกเข้าร้านเสริมสวยตลอดถูกไหมคะ มันก็ทำให้เราง่ายมาก แล้วก็จิ๊บลองใช้กับคนที่ผมหยิกมากๆนะคะ ก็คือหวีตรงเดเลย เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่าตรงมากๆ แล้วก็ ถ้าเราอยากให้มันงอใช่ไหมคะ แล้วก็ ม้วนหวีเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะงอแล้วก็กลายเป็นผู้หญิงผมมีวอลลุ่มนะคะ คือถ้าเกิดแบบเป็นคนผมเส้นเล็กเหมือนจิ๊บอย่างเงี้ย แล้วไม่อยากหวีให้มันแบบแห้ง ไอ้ไม่อยากให้มันแฟบนะคะ พยายามหวีออกอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งได้นะคะ คลิปนี้ห้ามคนอื่นเอาไปใช้นะคะ แล้วก็ ห้ามเอาไปใช้เด็ดขาดเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่ามันก็จะพลองอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นกลายเป็นผมมีวอลลุ่มได้ด้วยนะคะ แค่นี้เองค่ะ นี่เห็นไหมว่าข้างนี้ก็จะหยิกๆแต่ข้างเนี้ยก็กลายเป็นผมพอง แล้วถ้าเกิดทำเสร็จทั้งหัวนะคะ มันก็จะกลายเป็นผมมีวอลลุ่มอย่างนี้เลย ต่อให้เราทำผมไม่เป็นแบบจิ๊บนะคะ เราก็จะสามารถทำผมได้ค่ะ เห็นไหมว่ากลายเป็นผมมีวอลลุ่มนะคะ คนผมน้อย ผมเส้นเล็ก ผมเส้นบาง ผมฟีบนะคะ บอกได้เลยว่าอันนี้เอาอยู่มากๆ เดี๋ยวจิ๊บจะลองทำทั้งหัวนะคะ ถ่ายไปนานมากนะคะ แล้วจิ๊บก็ลืมอัดค่ะ คือตรงเนี้ยค่ะ ถ้าเกิดแบบเราอยากให้มันแบบว่าฟูขึ้นนะคะ ก็เอาหวีสอดเข้าไปค่ะ แล้วก็หวียกนะคะ พยายามยกขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ หวีลง มันจะฟูขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ มันจะฟูขึ้นอย่างนี้นะ คืออันเนี้ยสำหรับคนที่ทำผมไม่เป็นแบบจิ๊บอะ ก็ควรจะซื้อติดบ้านไว้นะคะ เพราะว่าราคาเนี่ยถูกมากนะคะ เพียง เก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมส่ง อี เอ็ม เอส นะคะ แล้วก็มีประกันให้ถึง หก เดือนนะคะ แล้วก็แกะไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเปิดเครื่องไม่ติดเนี่ย ก็ส่งมาเปลี่ยนได้เลยนะคะ ไม่ ไม่มีการส่งไปซ่อมค่ะ เปลี่ยนเครื่องใหม่ทันทีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ไปนานๆแล้วเนี่ย เครื่องพังเนี่ยก็คือ เอ่อ เกินหนึ่งเดือนเนี่ย แล้วเครื่องพัง ก็เอ้ยไม่ใช่เกินหนึ่งอาทิตย์นะคะ แล้วถ้าเครื่องพังเนี่ยก็คือส่งซ่อมให้นะคะ แต่ถ้าเกิดเปิดไม่ติดในช่วงหนึ่งอาทิตย์แรกนะคะ ยินดีเปิดเครื่องใหม่ให้เลยค่ะ ร้อนค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเห็นเลยว่า แล้วตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นของที่ผลิตภายใต้แบรนด์นี้จริงๆนะคะ แล้วก็เป็นของที่ส่งไปขายที่ อ่า ไต้หวันจริงๆนะคะ เวลาทำไปแล้วเนี่ย ผมจะเงามากๆนะคะ เพราะว่าเขาเคลือบสารอะไรตัวหนึ่งก็ไม่รู้ว่าจิ๊บเรียกไม่เป็นนะคะ ยังไม่ได้ศึกษาดีมากนะคะ แต่ว่าก็ทำมันจะทำให้ผมเงา แล้วก็ผมไม่เสียด้วยค่ะ สำหรับคนที่ทำผมไม่เป็นนะคะ ก็แนะนำเลย เพราะว่า จิ๊บเนี่ยเป็นคนที่ทำผมไม่เป็นแต่มีเครื่องทำผมเยอะมาก เพราะว่า หลายเวลาใครลงอะไรแล้วบอกว่ามันทำง่ายอ่ะ ก็อยากจะซื้อหมดนะคะ เพราะว่า <coughs> ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่อยากประหยัดเงินกับร้านเสริมสวยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายก็ทำไม่เป็นนะคะ นี่นะคะคือผลงานของ เจ้านี่นะคะ ก็ทำให้ผมเนี่ยดูมีวอลลุ่มสวยได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะว่า จากที่ผมหยิกๆนะคะ ก็สามารถตรงได้ เมื่อกี้จิ๊บกดหยุดวิดีโอไว้แต่จิ๊บไม่รู้จิ๊บก็นั่งหวีผมไปเรื่อย ปรากฏว่าจิ๊บลืมกดนะคะ เห็นไหมคะว่าผมเราเนี่ยสามารถที่จะมีวอลลุ่มได้ง่ายๆ แล้วก็เรียบตรงเงาได้ด้วยนะคะ แล้วพร้อมปุ่มเนี่ยสามารถที่จะรูดหนังเอ่อหนังศีรษะของเราไปเนี่ย แล้วก็เป็นการมัสซาจไปในตัวนะคะ เพื่อให้ผ่อนคลายไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะมีไอร้อนๆเนี่ยเข้ามาที่หนังศีรษะเพื่อเป็นการนวดหนังศีรษะลงไปด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเลิศมากๆเลยนะคะ ถ้าไม่เลิศเนี่ยก็จะไม่มามาบอกเด็ดขาดเลยนะคะ แล้วก็จิ๊บเนี่ยเอาของคุณภาพสูงมากนะคะ เป็นของแท้ที่ผลิตส่งประเทศไต้หวันเลยนะคะ